สนับสนุนข่าวโดย
ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขาทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
Classy มีระดับ หรูหรา สง่างาม smart อย่างมีสไตล์ Yamaha Grand Filano Hybrid
วันที่ 19 กรกฎาคม 2565 ที่ห้องประชุมอเนกประสงค์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการคัดเลือกครูผู้สมควรรับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ 5 ปี 2566 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นการประชุมคณะกรรมการเป็นครั้งแรก มีนายทันสายสุจริตศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์นำคณะกรรมการประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาทั้ง 3 เขต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ประธานกรรมการอาชีวศึกษา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ ประชาสัมพันธ์จังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ประธานคณะกรรมการประสานและส่งเสริม สถานศึกษาเอกชน ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนผู้ปกครอง ผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้แทนสื่อมวลชน และฝ่ายเลขานุการคณะกรรมการเข้าร่วมประชุม รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเป็นรางวัลพระราชทานแก่ครู ผู้ทุ่มเทปฏิบัติงาน จนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับศิษย์และสร้างคุณประโยชน์มีวัตถุประสงค์เพื่อเชิดชูครูดีเด่น ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศในอาเซียนจำนวน 11 ประเทศได้แก่ บรูไน กัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม ไทย ติมอร์เลสเต โดยการคัดเลือกครูประเทศละ 1 คน ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับพระราชทาน รางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีดำเนินการโดยมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ร่วมกับคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกส.และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยกำหนดให้มีการคัดเลือกทุก 2 ปีสำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อต้องมีคุณสมบัติทั่วไปและคุณสมบัติเฉพาะดังนี้ มีสัญชาติไทยและมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย ปฏิบัติหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ เป็นหรือเคยเป็นครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานของรัฐเอกชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในสถานศึกษา เป็นหรือเคยเป็นครูนอกสถานศึกษาที่สอนผู้เรียนในวัยการศึกษาขั้นพื้นฐาน นับจนถึงวันที่ออกประกาศนี้คือวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ในกรณีที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษาต้องมีชั่วโมงสอนในรายวิชาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานสอนต่อเนื่องจนถึงวันประกาศผลการพิจารณาตัดสิน มีประสบการณ์ปฏิบัติงานสอนอย่างต่อเนื่องมาแล้วเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 ปี ไม่เป็นครูสอนพิเศษเป็นอาชีพหลัก ส่วนคุณสมบัติเฉพาะต้องเป็นครูผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์สร้างแรงบันดาลใจและจัดการเรียนรู้ให้ลูกศิษย์มีความเจริญก้าวหน้าและความสำเร็จในชีวิตเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านคุณธรรมจริยธรรม มีลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จในหลากหลายแวดวงอาชีพ กล่าวยกย่องถึงคุณงามความดี หรือเป็นครูผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาปฏิบัติงานสอน หรือการจัดการเรียนรู้ด้วยแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม ค้นคว้าพัฒนาการสอน หรือการเรียนรู้ด้วยความทุ่มเทเสียสละ มีความแตกฉานทั้งในเนื้อหาและวิธีการจัดการเรียนรู้ในส่วนที่รับผิดชอบเป็นแบบอย่างของความสำเร็จได้อย่างกว้างขวาง ในส่วนของการสรรหาและการเสนอชื่อต้องให้องค์กรและบุคคลดังต่อไปนี้เป็นผู้สรรหาและเสนอชื่อคือ องค์กรภาครัฐและภาคเอกชน สถานศึกษาขั้นพื้นฐานโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการ สถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคม มูลนิธิ และองค์กร ซึ่งมีฐานะเป็นนิติบุคคล และมีภารกิจส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นผู้สรรหาและเสนอชื่อครูในสังกัด หรือครูที่ปฏิบัติงานร่วมกับองค์กรของตนที่มีคุณสมบัติตามประกาศ ลูกศิษย์ที่เป็นศิษย์เก่ามีอายุไม่น้อยกว่า 25 ปี หรือจะเป็นคณาจารย์ในระดับอุดมศึกษา เสนอชื่อลูกศิษย์ผู้ที่ตนเคยสอนมาก่อน หรือเป็นครูผู้ได้รับรางวัลคุณากร ครูยิ่งคุณและครูขวัญสิทธิ์มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อได้อีกหนึ่งครั้ง หลังจากได้รับรางวัลคุณากร ครูยิ่งคุณและครูขวัญสิทธิ์มาแล้วไม่น้อยกว่า 5 ปี ในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการกำหนดการเสนอชื่อครูผู้สมควร รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ภายในวันที่ 16 กันยายน 2565 จากนั้นคณะกรรมการคัดเลือกระดับจังหวัด พิจารณาคัดเลือกครูที่ได้รับการเสนอชื่อ โดยพิจารณาจากข้อมูลที่ปรากฏในแบบเสนอชื่อ และเอกสารหลักฐานที่จัดส่งมารวมทั้งคณะอนุกรรมการสืบเสาะเก็บข้อมูลลงพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูลอื่นๆ เสนอต่อคณะกรรมการพิจารณาภายในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 และพิจารณาตัดสินตามสัดส่วนจำนวน 2 คน ระหว่างวันที่ 1-10 พฤศจิกายน 2565 จัดให้มีการรับฟังคำทักท้วงภายใน 10 วันทำการ นับแต่วันประกาศรายชื่อ และกำหนดจัดทำเอกสารของครูผู้ผ่านการคัดเลือกระดับจังหวัด เสนอต่อคณะกรรมการคัดเลือกส่วนกลาง ภายในเดือนธันวาคม 2565 ในส่วนของรางวัลประกอบด้วยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจำนวน1รางวัลจากครูผู้มีคะแนนสูงสุดรางวัลที่ได้รับประกอบด้วยเหรียญทองรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเข็มเชิดชูเกียรติทองคำพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณเงินรางวัลจำนวน 10,000 เหรียญสหรัฐ รางวัลครูคุณากรจำนวน2รางวัลโดยพิจารณาครูผู้มีคะแนนลำดับที่2และ3รางวัลที่ได้รับประกอบด้วยเหรียญเงินมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลครูยิ่งคุณจำนวน17รางวัลสำหรับครูผู้มีคะแนนลำดับที่4ถึง20รางวัลที่ได้รับประกอบด้วยเหรียญทองแดงมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานเกียรติบัตรและรางวัลครูขวัญสิทธิ์ซึ่งเป็นครูที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการระดับจังหวัดรางวัลที่ได้รับประกอบด้วยเข็มเชิดชูเกียรติพระราชทานและเกียรติบัตรสำหรับผู้ที่สนใจต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่งานครุสภาจังหวัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์โทรศัพท์ 056713342